สวัสดีค่ะ กวางจาก Pordipor Yoga นะคะ วันนี้นะคะกวางจะพาไปฝึกท่ายืดคอบ่าไหล่สำหรับคนตึงมากเวอร์ชั่น 2 ไปด้วยกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะให้เรานั่งลงมาในท่าขัดสมาธิก่อนนะ อาจจะหาหมอนรองใต้สะโพกได้นะคะ มือขวากวางเป็นกระจกให้เนาะวางที่พื้น มือซ้ายจับด้านบนของใบหู หายใจเข้า ออกนะคะ เอียงไปเลย เอียงแล้วเดี๋ยวเราค้างนับ 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อยแบบนี้ทั้งหมด 4 รอบนะคะ ไปด้วยกันนะ ออกแล้วเอียง ปล่อยไปเองนะคะ ตามจังหวะของเราได้เลย 4 รอบนะ ไปเรื่อยๆนะคะ หายใจลึกๆ ยาวๆ ดึงไหล่ซ้ายลงด้วย โอเค พักเปลี่ยนด้านหายใจเข้า ออกละเอียง ดึงไหล่ขวาลง ไปเรื่อยๆ หายใจลึกๆ รอบสุดท้าย พัก ค่อยๆไปนะคะ วางมือใต้คางพนมหายใจเข้า ออกเชยขึ้นด้านบน พัก เดี๋ยวเราจะไป2เซตนะ ประสานมือที่ด้านหลังท้ายทอยก่อนหายใจเข้า ออกกดคางลง ยกซ้ายยกขวาเบาๆได้นะคะ ยืดหลังตรงไว้ ใครจะค้างนิ่งก็ได้ พักอีกรอบหนึ่งมือวางหายใจเข้า ออกเชยขึ้น พัก หายใจเข้ามือวางด้านหลัง ออกกดขา โยกเบาๆได้ ผา โอเค ต่อไปนะคะเราจะเอามือแตะไว้ตรงหัวไหล่ของเราเนาะเดี๋ยวเราจะวาดคอเป็นตัว U นะคะหงายขึ้นแล้วก็วาด หงาย ขึ้นอีกด้านอย่างนี้นะคะค้างไว้นับ3เนาะแล้วก็ทำทั้งหมด10ครั้งนะคะ1แล้วก็2แล้วก็3แล้วก็4สลับไปเรื่อยๆนะไปเลย ค้างไว้นะ แล้วค่อยๆเปลี่ยนข้างนะคะ ไปเรื่อยๆใครจะค้างนานหน่อยก็ได้แล้วแต่เราเลย มือแตะไหล่ไว้ หายใจสบายๆ รอบสุดท้าย โอเคพักลดมือลงนะคะทีนี้หมุนหัวไหล่เปิดไปทางด้านหลังเอามือแตะไว้แถวต้นขาหมุน1ไปเรื่อยๆ2เปิดหน้าอกขึ้นมานะคะ3หันข้างให้ดูหมุน4รอบสุดท้าย5และทีนี้หมุนเข้านะคะโก่งหลังโก่งสะบัก5รอบไปแขม่วท้องโก่ง1 2แขม่วท้องโก่งหลัง3โก่งสะบักเยอะๆ4รอบสุดท้าย5โอเคทีนี้ประสานนิ้วมือทั้ง10เข้าหากันดึงไปทางด้านหน้าแขม่วท้องโก่งหลังกดคางลงนะคะยกซ้ายยกขวา เบาๆได้เลย แขม่วท้องเข้าไปลึกๆหายใจสบายๆ พักวางมือบนต้นขานะคะหายใจเข้าหมุนไหล่เปิดอกออกแล้วส่งความรู้สึกยืดหน้าอกขึ้นไปใช้คางมองประมาณ45องศา พักรอบสุดท้ายประสานมือโก่งไปด้านหน้าแขม่วท้องโก่งหลังโก่งสะบักหายใจลึกๆ พักมือวางหายใจเข้ายืด ออกนะคะเชิดอกเปิด พักโอเค ทีนี้สุดท้ายแล้วนะคะเราจะมาฝึกความแข็งแรงบ่าไหล่ของเรากันนะคะเป็นท่าที่ควรทำทุกวันโดยเฉพาะคนที่ใช้คอมใช้มือถือเยอะๆเนาะกระแทกหัวไหล่นะคะ40 ครั้ง 2 เซตไปแบบไม่เร็วมากนะสบายๆยกไหล่ขึ้นแต่ไปช้าๆเนี่ยจะหนักกว่าแล้วเริ่ม 1 2 หายใจลึกๆ 3 4 กระแทกแรงๆ 5 ข้อศอกตึง 6 7 กระแทกหัวไหล่ลง 8 9 10 1 ยกสูงๆ 2 3 ยกสูง 4 กระแทก 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 1 อีกนิดนึง 2 3 4 5 6 7 8 9 40 โอเคพักก่อนนิดนึงนะคะ ให้รู้สึกร้อนๆแถวๆนี้อันนี้คือโอเคถ้าใครที่แบบทำ40 ครั้งจนชินแล้วให้เปลี่ยนเป็น60 กับ 40 เนาะถ้ายังไม่รู้สึกอะไรเลยก็ให้เป็น 80 ครั้งต่อเนื่องนะคะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะแข็งแรงขึ้นนะคะ ขออีกรอบหนึ่ง40 ครั้งยกสูงๆและกระแทกแรงๆนะคะข้อศอกตึง ไปเริ่มเลยยกไหล่ขึ้น แล้วเริ่ม 1 2 สูงสูง 3 4 5 6 7 ตามองที่พื้นไว้ 8 9 10 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 อีกนิดนึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 40 ทีนี้ยกหัวไหล่ขึ้นมาสูงๆกลั้นลมหายใจนะคะแล้วกดคางค้างไว้ก่อน กระแทกหัวไหล่ลงแรงๆ อึ๊บ แล้วออกปากเป่า <sighs> โอเค ก็หมดเท่านี้นะคะ ยังไงลองเอาไปฝึกกันดู และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่มีความสนใจอยากเริ่มเรียนโยคะอย่างจริงจังกับกวาง ตอนนี้กวางก็มีทำคอร์สออนไลน์ออกมาแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวคอร์ส ตัวอย่างวิดีโอ รวมถึงการสั่งซื้อได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้เลย มามีสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ